เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าสตาร์ทเต้นละ
แหมจริงไหมจริงไหม
ว่ามวย จริง
เออ ติดแน่นอน ไดมันจะพังหมดอย่างนี้เนาะ
อืม
ไดมันจะพังหมดนะ
ต้องปีนนะ
ต้องเปลี่ยนกรองใหม่แล้ว เอาตัวเก่าออกครับเปลี่ยนเป็นกรองตัวใหญ่ใส่ไปครับอย่างนี้ไม่ไหวครับ ถ้ามาทำ แบบนี้มันจะพังหมดครับผม ทั้งปมทั้งปั๊มทั้งไดทั้งเดยไปหมดแล้วนะครับถ้าเป็น มีปัญหาแน่นอน
คัน คันแบบเดิมเนาะเนี่ยแบบเดิมเนาะสี่ร้อย
กรองนะ
เหมือนคูปต้านะ
ทั้งทั้งชุดเลย
เออ
ซื้อมาเลย ไปเทียบดูเอาใช่ไหม
ครับ
ถอดไปเทียบเลย ยกชุดเลยสิทั้งกระบอกเลย
คันตัวของคูปต้านั่นก็กรองไปละ
เออไม่ก็ซื้อนี่ไปเทียบได้ไหมล่ะถ้าได้ก็เอา อ่ะ ไปสยามอะไรอะที่ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับถ้างั้นมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวกรองใหม่เนาะ อ่ะโอ้อากาศก็ร้อนครับพี่น้อง อากาศร้อนจัดเลย อ่าฮะ ที่ถ้าไม้ลงพื้นก็จะมีปัญหาเล็กน้อยแหละครับเรื่องของการเอาขึ้นรอบเอาขึ้นก็จะมีปัญหาครับเรื่องของการเรียงครับจะไม่สม่ำเสมอครับ โอ้โหฮะ ใจใหญ่เหลือเกินเราคีบคำนี้ประมาณสามร้อยกิโลครับผม โอ้โหนี่ครับ ธรรมดาที่ไหนครับผู้จัดการ วันนี้อากาศร้อนทั้งวัน ร้อนแต่เช้าแล้วครับวันนี้เนาะถือว่าแดดออกแต่เช้าแล้ว อ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คีบแรกครับเนี่ยฮะคีบแรกของวันนี้ คีบขึ้นรถครับผมเนาะ โดยผู้จัดการของพวกเราครับ ไม้ก็โอ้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  ที่จริงครับถ้าฝนทิ้งช่วงสักระยะหนึ่งครับผม ไม้มาเยอะแน่นอน ถ้ามาถ้าทิ้งช่วงสักอาทิตย์หนึ่งนี่ รถสามารถที่จะเข้าไปเอาไม้ได้ในไม้มาเยอะแน่นอนครับเนาะ นี่แค่ทิ้งช่วงแค่สองวันไม้ยังมาเลยครับเนี่ย ถือว่าไม้เริ่มมาแล้วของพวกเรา นี่ครับ โชเฟอร์ก็ต้องเก่งด้วยครับทีนี้ แต่สบายครับขึ้นของอยู่บ้านตัวเองขึ้นของอยู่ลานตัวเอง มาถึงจอดเราไปกินข้าวไปหานอนได้เนาะ อ่าไปนอนได้ไปเที่ยวได้ครับ กลับมาขึ้นของที่บ้านตัวเองสบายๆ อ่า แต่ต้องขยันด้วยครับไม่ใช่ว่ามาถึงวิ่งหนีนี่ฮะทีมงานพวกเราไม่ครับ มาช่วยกันเรียงมาช่วยกันคีบมาช่วยกันอ่าแต่งไม้ให้สวยเนาะ รถตัวเองว่างั้น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่าอ่าพี่น้อง โอ้โอ้ วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกครับเนาะ อ่าผู้จัดการแบบนี้ครับคล่องถือว่าคล่องครับเนี่ยนิ่มๆเนิบเนิบครับ โอ้โหนี่ฮะใช้ได้ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ คนเรายิ่งทำยิ่งคล่องครับยิ่งทำยิ่งแต่ อ่าทักษะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แต่ต้องใจเย็นด้วยครับผมเนาะ ต้องใจเย็นด้วยค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ อ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ได้ไรยัง พี่นั่น ได้ไรยัง ไอ้ตอนไหนออกมาได้ค่อยเอารถตักเข้าไปดึงอะไรบ้างเอากลับไปได้แล้วบ้างระวังเอา พอมันลงพื้นมันก็จะระเกะระกะนิดหนึ่งครับเนาะเอ้า โอ้ยเป็นไรล่ะครับผม กล่องหล่นครับผมขออภัย ร้อนครับมานี่ฮะ หลังคาเคลื่อนที่หลังคาสามารถที่จะถอดลงโยนในพื้นได้ครับ เนี่ยทักษะ ใจเย็นๆค่อยๆทำครับค่อยๆคีบ เมื่อกี้ก็มีทั้งโรงสับแล้วก็ผู้ค้าไม้ครับโทรมาเนาะอยากได้ไม้ครับเพราะว่าช่วงนี้ ไม้เบญจพรรณน้อยแน่นอน เพราะว่ารถวิ่งเขาเอาไม่ได้ตัดไม่ได้ครับเนาะคนตัดก็หยุดเยอะ เนาะ คนที่ค้าไม้ก็อยากได้ไม้ครับช่วงนี้ไม้ขาดตลาดครับผม ไม้ขาดโรงสับครับ ไม่มีไม้จะสับครับผม นี่ครับมีหลายๆอย่างครับผมเนาะ แต่ช่วงหน้าแล้งนี่โอ้โห เอาไม่หวาดไม่ไหวครับเอาไม่ทัน แต่ช่วงนี้ครับ แต่ข้างล่างนี้มีแต่ไม้มะม่วงครับเนาะ มีแต่ไม้มะม่วงเลย ทั้งกิ่งทั้งท่อนครับเนาะ มีกิ่งเล็กกิ่งน้อยก็เอามาขายได้หมดครับเนี่ย ขายได้หมดครับทุกชิ้นครับผม อนาคตไม่แน่นะครับเนาะอาจจะทำ อ่าเป็นที่เผาถ่านก็ได้นะครับเนี่ยซื้อไม้เผาถ่าน แต่ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าครับเนาะ อ่าซื้อไม้เผาถ่านจะคุ้มหรือเปล่า ก็ไม่แน่ครับอนาคตเนาะเพราะว่าก๊าซ แอล พี จี ขึ้นแพงเหลือเกินครับ จากแต่ก่อนสามร้อยแปดสิบบาททุกวันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับขึ้นไปเป็นร้อยเลยครับ เนี่ยมันไม่แน่ครับเนาะอนาคตถ้าเรามีโอกาสนะได้ไม้ถูกๆหรือแปรรูปเป็นมีทีมงานมีคนงานที่จะทำแปรรูปเป็น อ่าถ่านก็ยังได้เลยครับ อ่าแจ๋วแจ๋ว เออเมื่อวานก็ให้ซ่อมบำรุงเรื่องของ อ่า เหล็กด้านบนมันหักครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แต่ก็เมื่อยครับเพราะว่าฐานของเรามันต่ำเนาะ อ่าก็เดี๋ยวให้จังหวะเข้าไปเอาดินได้หรือเข้าไปเอาแกลบดำได้ครับจะ อ่าเอามาฐานมาเสริมฐานให้สูงกว่านี้ครับ ให้สูงขึ้นอีกประมาณ อ่าหนึ่งเมตรครับ เพื่อที่จะ ยืนด้านบนได้สบายๆแล้วคีบแล้วก็เอาลงง่ายครับเนาะ คีบแล้วก็สะดวก อ่า โอ้โหอากาศครับผมเนาะร้อนจัดเลยครับวันนี้ โอ้มีท่อนนี้มาครับใหญ่เกินครับนี่ จริงๆแล้วต้องผ่าครับ เพราะมันใหญ่เกินครับผมเนาะ ใหญ่เกินไปครับเราไม่ให้เกินที่ สิบห้านิ้วครับเนาะ นี่ใหญ่เกินครับผม แต่ต้องคุยกันครับต้องคุยต้องเจรจาแล้วครับอย่างนี้ เพราะถ้าใหญ่มากโรงสับเขาจะไม่เอาครับเขาจะลำบากเขาต้องไปผ่าเพิ่มเนาะ ถ้าเอาเราผ่ามาให้เราครับเนาะ เดี๋ยวเที่ยวที่สองมาครับเดี๋ยวถ้ารถเข้ามาอีกหรือว่าคนมาขาย อ่ามาเอา เอามาขายอีกเราจะบอกท่านครับว่าให้ อ่าตัดหรือว่าถ้าใหญ่ก็ให้ผ่าให้เราด้วยครับผ่าครึ่งก็ได้ครับ นี่ฮะรถแมคโครรถคีบนะครับ ถือว่าไม่มีอะไรมากครับเนาะทำเครื่องเสร็จก็ อ่า ไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรมากมายครับดูแลเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันไฮดรอลิกครับแล้วก็ดูระบบสายไฮดรอลิกก็ใช้งานได้ปกติครับนี่ฮะ รถคันหนึ่งคันหนึ่งนี่สามารถที่จะเป็นเครื่องมือหากินให้เราได้อย่างสบายครับเนี่ย คันนี้ครับหาเงินได้ทุกวัน จอดอยู่ที่ลาน ก็หาเงินได้ทุกวันเนาะไม่ต้องออกไปขุดดิน หรือรับจ้างใครลำบากครับน้องพี่น้องนี่ฮะ แต่มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะ มีทั้งลานมีทั้งตาชั่ง มีทั้งรถขนส่งครับโอ้มีทุกอย่างครับถึงจะคุ้มครับ บางทีเรามีลานแล้ว มีรถคีบแล้ว ไม่มีรถขนส่งจ้างเขาก็ไม่คุ้มไม่เหลือครับนี่ฮะ จริงๆแล้วพวกเราขายซื้อนี่ ไม่สามารถที่จะจ้างใครได้เลยครับผม ซื้อราคานี้ไม่สามารถที่จะจ้างรถคันอื่นวิ่งได้ นอกจากรถตัวเองครับที่วิ่งได้ครับ แล้วก็วิ่งตีเปล่าไม่ได้ครับหรือวิ่งไปขายแล้วก็กลับมาเฉยๆไม่ได้ครับ วิ่งแล้วต้องมีของกลับมาด้วยครับนะ จะวิ่งไปแล้วคืออยู่เฉยๆวิ่งเอาไปขาย เราไม่สามารถที่จะเหลือกำไรอะไรเลยครับผม ทำธุรกิจหรือทำงานช่วงนี้ เป็นอย่างนี้ครับผมเนาะอ่าธุรกิจ การทำไม้ซื้อรับซื้อไม้ฟืนไม้ยูคา อ่า มีหลายๆปัจจัยครับผมเนาะ ถ้าเรามีเครื่องจักรพร้อมอยู่แล้ว หรือมีเครื่องมือพร้อมนะ มันก็สามารถที่จะ อ่า ทำให้เราทำงานได้พอมีกำไรบ้างครับเนาะแล้วก็ สมมติครับผมเนาะมีเครื่องจักรอ่ามีรถ ขนส่งมีลานทุกอย่างพร้อมมีเงินซื้อพร้อมแต่วิ่งไปแล้ว ไม่เหลือก็มีนะครับผมเนาะ ถ้าเราซื้อถูกก็ไม่มีใครมาขายให้ครับ มันมีหลายๆอย่างนะครับผมพี่น้องเนาะไม่ใช่ว่าง่ายๆครับ ลานไม้นี่ ธุรกิจลานไม้ต้องสมอ่าต้องหลายๆอย่างรวมกันครับ นะฮะต้องมีหลายๆอย่างรวมกัน อย่างของผมก็คอยโชคดีหน่อย เรามีเรื่องของอ่าสินค้ากลับตลอดครับมีอาหารสัตว์ที่เราต้องวิ่งตลอดนะได้วิ่งมาตลอดครับ เราเอาไม้ไปอ่าได้กำไรน้อยอ่าได้ได้ค่าขนส่งเขาเรียกว่าได้ได้ค่าขนส่งเนาะ ขากลับมาเราก็ได้เรื่องของ อ่าของสินค้ากลับมาในราคาดีหน่อยครับผมเนาะ นะฮะ ก็ เหมือนกับว่าช่วยเรื่องค่าน้ำมันกันเนาะ ไม่ใช่ว่าจะทำทำแล้วได้กำไรทุกคน เห็นว่าซื้อไม้ได้มีรถวิ่งได้ ก็ใช่ว่าจะดีครับผมเนาะนี่ฮะมีค่าแรง คนทำงานค่าเชื้อเพลิง มีหลายๆอย่างครับผม ค่าของเหลวเนาะ เชื้อเพลิงอย่างเดียวไม่พอมีค่าของเหลวค่าน้ำมันไฮโดรไฮดรอลิกครับเนาะค่าซ่อมแซมซ่อมบำรุง รถอีกหลายๆอย่างครับไม่ใช่ง่ายๆครับธุรกิจ การค้าไม้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ มีหลายๆอย่างที่พูดออกมาพูดไม่จบไม่หมดสักทีครับเนาะ อ่ะ ก็พูดเรื่อยเปื่อยครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะวันนี้ให้มาดู ผู้จัดการเป๊ปซี่ครับคีบไม้ขึ้นรถครับ เราก็มาคุยกันไปเรื่อยเล่ากันไปเรื่อยครับประสบการณ์ที่ผ่านๆมากับการทำธุรกิจ ไม้ครับของพวกเราครับผมเนาะ รับซื้อไม้เบญจพรรณครับไม่ใช่ธุรกิจที่จะได้กำไรครับเนาะเพราะว่าส่วนต่างมันน้อยครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ